แต่คราวนี้โจรแกล้งทำเป็นขาเป๋แล้วบุกเข้าไปชิงทองได้ทองไปน้ำหนักห้าบาทปรากฏว่าถามเอาไปทำไม จะเอาไปลงทุนปลูกกัญชาออร์แกนิกค่ะคุณผู้ชมคะแต่ปรากฏว่าเป็นนักศึกษาชั้นปีสี่เองนะสำหรับโจรคนนี้เนี่ยทำท่าเป็นขาเป๋แค่เดินกระเพกกระเพกเนี่ยค่ะแล้วก็ใส่หมวกกันน็อกเต็มใบเดินขาเป๋มาตามทางเท้าเสร็จพี่แกก็บุกเข้าไปที่ร้านทองค่ะควักปืนมาข่มขู่พนักงานให้เอาทองใส่ถุงผ้าที่เขาเตรียมมาแล้วก็รีบหนีออกจากร้านไปเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ริมถนนจอมพลตำบลในเมืองที่โคราชนี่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 ตอนเข้าไปขโมยทอง
โอ้เนี่ย
เนี่ยเอาปืนแบบขู่เลยค่ะบอกให้เอาทองมาใส่ถุง พอเสร็จแล้วแกก็หนีไปเผ่นขึ้นมอเตอร์ไซค์เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมานะคะปรากฏว่าตำรวจภูธรเมืองนครราชสีมาก็ใช้เวลาติดตามแกะรอยเกือบหนึ่งสัปดาห์ได้สุดท้ายตำรวจไปเจอรถคนร้ายจอดทิ้งไว้ในป่ามันสำปะหลังสภาพคือเสียบกุญแจคาทิ้งไว้แบบนั้นเลยค่ะพอตรวจสอบทะเบียนรถก็รู้ว่าเป็นรถที่ถูกขโมยมาก่อเหตุอีกทีคือไปขโมยรถใครมาหนีก็ไม่รู้แหละ
อืม
กระทั่งเมื่อคืนนี้ค่ะตำรวจตามรวบตัวคนร้ายได้ชื่อในเบสหรือว่าเทพพรอายุ ยี่สิบสี่ ปีเป็นนักศึกษาวิศวะปี สี่ ของมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งรับสารภาพบอกว่าแกล้งทำเป็นขาเป๋เพื่อตบตาตำรวจค่ะถามว่าแล้วชิงทองไปทำไมเอาไปใช้จ่ายอะไร แกบอกเงินไม่พอใช้และแกต้องการหาเงินลงทุนปลูกกัญชาในบ้านพัก
โอ
เรียกว่าเป็นกัญชาอ้อร์แกนิกก็ว่าได้
ตาย ฮะ
แกก็เลยคิดสั้นก่อเหตุได้สร้อยคอทองคำหนึ่งบาทไปห้าเส้นแกก็คิดจะตบตาหนีนะด้วยการเอาทองห้าเส้นไปหลอมรวมเป็นเส้นเดียวแล้วก็จะเอาไปขาย เตรียมเอาไปขายแต่ปรากฏถูกจับก่อนนะคะพลตำรวจโทสมประสงค์เย็นท้วมผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสามบอกว่าพฤติกรรมคนร้ายน่าจะเลียนแบบมาจากหนังปล้นทองเพราะว่าไม่มีการวางแผนแล้วก็ทำในวันเดียวจึงฝากถึงคนที่คิดจะทำแบบนี้บอกมันไม่ใช่เรื่องดีถ้าต้องคดีมาเนี่ยโทษร้ายแรงนะแล้วก็แนะนำให้ทำมาหากินแบบสุจริตดีกว่า
อย่างผมไม่รู้ฟังดูยังไม่ค่อยเชื่อเหตุผลเลยนะจะไปลงทุนปลูกกัญชาออร์แกนิกเนี่ยนะ
เนี่ยหลอมเป็นแบบเนี้ย
เออโอ้โห
ข่าวช่องแปดครบเครื่องเคียงข้างครอบคลุม